ช่องดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ตื๊อรัก ตอนที่3ตอนบุรุษนามเฟิ่งอิงกับคู่หมายสุดร้าย ล่วงเข้าวันที่15ชิงหลินยังคงติดตามบิดาไปคอกสัตว์เช่นเคย แม้ต้องตื่นแต่เช้ามืดและกลับดึกทุกวัน นางก็ไม่เคยบ่นกลับรู้สึกสนุก ด้วยมีสิงสาราสัตว์มากมายให้นางได้ชื่นชม แต่วันนี้แตกต่าง เพราะนางขอขี่ม้าเอง แทนการนั่งม้า ซึ่งชิงหยวนก็ตามใจนาง นายท่าน ม้าเตรียมพร้อมแล้ว ขอรับ พ่อบ้านฝู พาร่างผอมบางเข้ามารายงาน ด้วยท่าทางนอบน้อม โดยมีบุรุษร่างสูงใหญ่กำยำ หน้าตาคมเข้มตามเข้ามาด้วย ร่างสูงใหญ่ชำเลืองมองนายหญิง และคุณหนูที่นั่งขนาบข้างนายท่านก่อนจะเลิกคิ้วมองใบหน้าจิ้มลิ้ม ด้วยความสงสัย เหตุใดนางจึงแต่งกายเยี่ยงบุรุษ ด้วยเพิ่งกลับมาถึงเมื่อวานนี้ ยามค่ำจากการเป็นตัวแทนนายท่าน ไปติดต่อค้าขายสัตว์ต่างแคว้น เพราะคุณหนูล้มป่วย ทำให้เฟิ่งอิงมิได้รับรู้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้าแต่อย่างใด ฝ่ายชิงหลินเองก็เลิกคิ้วมองบุรุษที่ยืนนิ่งข้างๆพ่อบ้านชราด้วยความสนใจ จากความทรงจำเขาคือเฟิ่งอิง มีวรยุทธ์สูงส่งเทียบเท่าองครักษ์หลวง เป็นคนสนิท คอยคุ้มกันชิงหยวน รับใช้สกุลชิงมาเกือบ10 ปี รูปร่างสูงใหญ่ในชุดสีดำสนิท เรือนกายกำยำ หน้าตาคมเข้มดุดัน และเย็นชา ที่เอวมีดาบยาวเหน็บอยู่ สายตาระแวดระวัง จนไร้ช่องโหว่บุรุษหน้าตายผู้ไม่ยินดียินร้ายในทุกสิ่ง โดยรวมถือว่าหล่อแบบเถื่อนๆนางสรุปในใจ เฟิ่งอิงที่จับสายตาคู่หนึ่งได้ว่ากำลังมองตนอยู่ ยิ่งได้รู้ว่าเป็นผู้ใด ก็อดที่จะแปลกใจไม่ได้ ด้วยนับแต่เริ่ม ติดตามนายท่านด้วยวัยเกือบ20 ปี ยามนั้นนางยังเป็นเพียงดรุณีน้อยวัย6 ขวบ ใบหน้าจิ้มลิ้มคล้ายตุ๊กตา ผิวขาวผ่องราวหิมะ บริสุทธิ์และไร้เดียงสา ทว่าเมื่อเวลาผ่านไป จากดรุณีน้อย ไร้เดียงสากลับแปรเปลี่ยน เป็นดรุณีแรกรุ่น ผู้งดงาม ทว่าแสนเย่อหยิ่งถือตัว เอาแต่ใจ ทั้งยังโปรดปรานการทรมานสัตว์ และบ่าวไพร่ ช่างเป็นคุณหนูที่ร้ายกาจยิ่งนัก ไปกันเถอะเฟิ่งอิง ท่านพ่อรีบตามมานะเจ้าคะ เมื่อเห็นบิดาไม่รีบร้อน ชิงหลินจึงเดินไปคว้าแขนเฟิ่งอิงที่ยืนนิ่งอยู่ข้างพ่อบ้านฝู กึ่งจูงกึ่งลากออกมา เพราะร่างใหญ่มีอาการขัดขืนไกลๆท่ามกลางความตกใจของทุกคนโดยเฉพาะเฟิ่งอิง ด้วยรู้ดีว่าผู้ชายคนนี้ไม่ค่อยชอบชิงหลินนัก และชิงหลินเองก็มักจะมองเขาเหมือนตัวอะไรสักอย่าง แต่มีหรือที่นางจะสนใจ ข้าจะเปลี่ยนความอคติที่เจ้ามีต่อร่างนี้ให้ได้ คอยดูเถอะ คุณหนู เมื่อเฟิงอิงตั้งสติได้ จึงหยุดเดินและส่งเสียงเรียก ใบหน้าเรียบนิ่งค่อนไปทางเย็นชา ความประหลาดใจ และความสงสัยชายชัดในดวงตาคมดุคู่นั้น นางเกลียดข้ามากไม่ใช่หรือ แล้วเหตุใดนางจึงทำเช่นนี้เล่า หืม อะไรหรือ ชิงหลินปล่อยมือ หมุนร่างบอบบางกลับมาเผชิญหน้ากับบุรุษร่างสูงใหญ่และส่งยิ้มให้ เฟิงอิงที่ตอนแรกคิดจะตำหนิกลับเปลี่ยนใจ ไม่มีอันใดขอรับ เมื่อได้ฟังคำตอบ นางก็เอียงคอมองเขา ถ้าอย่างนั้นก็รีบไปเถิด พูดจบก็คว้าข้อมือของเขาอีกครั้ง เพียงแต่ครานี้เฟิงอิงยอมแต่โดยดี ไม่คิดจะขัดขืน จนนางยังนึกแปลกใจว่าเหตุใดเขาจึงไม่พูดปฏิเสธ หรือจะเป็นเพราะความใส่ซื่อจากดวงตาคู่นั้นของนางกัน ความคิดสะดุดลงเมื่อร่างบางหยุดเดินกระทันหันทำให้เขาหยุดตามแทบไม่ทัน เมื่อเงยหน้าขึ้นจึงได้ทราบสาเหตุ แม่ทัพมู่หลิงเหวินหรือ เฟิงอิงขมวดคิ้วเมื่อรับรู้ได้ถึงแรงบีบที่ข้อมือของมือเล็กนุ่มนิ่ม คาดเดาไปว่านางคงตกใจมากทีเดียว เฟิงอิงลอบถอนใจ สบตากับบุรุษที่จ้องอยู่ก่อนแล้วด้วยสีหน้าเรียบเฉยและเย็นชา กระนั้นยังทันเห็นแววตาที่ดำสนิทวูบไหว แม้เพียงครู่เดียวก็กลับมาเย็นชาเช่นเดิม ฝ่ายชิงหลินยืนตัวแข็งทื่อ ดวงตากลมโตเบิกกว้าง ความคิดแวบแรกคือหล่อ ต่อมาก็หล่อจริงๆให้ดิ้นตาย ไม่เคยเห็นใครหล่อถูกใจแบบนี้มาก่อน คิ้ว ตา จมูก ปาก โอ้ เลือดกำเดาจะไหล มู่หลิงเหวิน บุรุษร่างสูงในชุดผ้าไหมเนื้อดีสีขาว คลุมทับด้วยเสื้อคลุมผ้าไหมสีน้ำเงินเข้ม ราคาแพง ปักลายเมฆาเคลื่อนคล้อย ดูหรูหรา ยิ่งเสริมให้สง่างามขึ้นสองส่วน ผมดำถูกเกล้าสูงเก็บเรียบร้อย บ่งบอกถึงนิสัย มีระเบียบวินัย รูปงามดั่งเทพเซียนบนสวรรค์ สามารถสะกดหญิงสาวให้หลงไหล ในคราแรกที่พบและอ่อนระทวยเมื่อสบสายตาคมกล้าคู่นี้ เขาสูงพอๆกับเฟิ่งอิง แต่ร่างไม่หนาเท่า ดวงตาคมทรงเสน่ห์จ้องมองสตรีที่ได้ชื่อว่าเป็นคู่หมายเขม็งประหลาดใจกับกิริยาของนางยามนี้ สายตาของนางเหมือนเห็นคนแปลกหน้าที่ไม่เคยผ่านพบกันมาก่อน ในจะชุดบุรุษสีดำไร้ลวดลายอีกนั่นเล่า นางคิดจะทำอะไร หรือสติเลอะเลือนไปแล้ว ไม่ช้าข้าคงได้เป็นอิสระ ร่างสูงเอ่ยขึ้นลอยๆ เหยียดยิ้มที่มุมปาก สองมือกอดอก หลุบตามองมือเล็กที่ยังจับแขนบุรุษอื่นต่อหน้าเขา โดยไม่มีทีท่าจะปล่อย ก็ให้นึกดูแคลน นางช่างไม่สำรวมกิริยา และไร้ยางอายยิ่งนัก ท่านแม่ทัพ จางมู่หลง เอ่ยได้เพียงเท่านั้น ด้วยจนคำพูด สกุลจางติดตามรับใช้สกุลมู่มาหลายชั่วอายุคน ภารกิจหลักคือคุ้มครองทายาทสกุลมู่ และจางมู่หลง ยังเป็นถึงรองแม่ทัพภายใต้การนำของแม่ทัพหนุ่มผู้นี้อีกด้วย บุรุษหน้าหวานคล้ายสตรี แต่กลับมีรูปร่างสูงใหญ่ องอาจ โผงผางตรงไปตรงมา แถมยังค่อนข้างใจร้อน ช่างเป็นความขัดแย้งที่ลงตัวอย่างไม่น่าให้อภัย คุณหนู ท่านปล่อยมือก่อนดีหรือไม่ เฟิ่งอิงก้มลงกระซิบข้างหู การกระทำที่ใกล้ชิด เกินงามนี้ทำให้คิ้วเข้มหนาของท่านแม่ทัพหนุ่ม กระตุก จงใจหรือ อะ อา ชิงหลิน สะดุ้ง จึงรีบปล่อยมือทันที แต่ยังคงจ้องมองบุรุษรูปงามตรงหน้าไม่วางตา เมื่อสบตาคมทรงเสน่ห์ชวนหลงไหล กลับทำให้นางรู้สึก โมโห เพราะมันไม่ใช่สายตาเอ็นดูหรือรักใคร แต่เป็นสายตาที่ฉายชัดถึงความเย้ยหยัน ดูแคลน และรังเกียจอย่างโจ่งแจ้ง เจ้าช่างน่าสงสารเสียจริง รองแม่ทัพคิดพลางลอบถอนใจ คารวะแม่ทัพมู่ รองแม่ทัพจาง เฟิ่งอิงประสานมือทำความเคารพ บุรุษทั้งสอง จางมู่หลง พยักหน้ารับ การทักทายนั้น แล้วถามขึ้นแทนแม่ทัพของตน ซึ่งบัดนี้กำลังทำสงคราม ทางสายตากับคุณหนูชิง อย่างไม่มีใครคิดจะยอมแพ้ ท่านลุงชิงอยู่หรือไม่ เฟิงอิงขยับตัว เตรียมจะตอบ เจ้าไม่คิดจะทักทายคู่หมายของเจ้าหน่อยหรือ แม่ทัพหนุ่มแทรกขึ้นโดยเน้นคำว่า คู่หมายของเจ้ากับสตรีตรงหน้า พร้อมทั้งส่งสายตาตำหนิอย่างชัดเจน คู่หมายผู้ต่ำต้อยคารวะท่านแม่ทัพ เจ้าค่ะ ใบหน้าจิ้มลิ้มเชิดขึ้นทันที อย่างเย่อหยิ่งและไว้ตัว หลังจากค้อมกายทักทายร่างสูงอย่างเสียไม่ได้ คู่หมายผู้ต่ำต้อยคารวะท่านแม่ทัพหรือ ไม่ใช่หลินเอ๋อคารวะพี่เหวิน นางเป็นอะไร สติเลอะเลือนไปแล้วหรือ จางมู่หลงอึ้งด้วยความประหลาดใจ เขาติดตามท่านแม่ทัพมาหลายปี จึงพอทราบว่าสตรีผู้นี้ผูกใจรักทั้งหมดไว้ที่ท่านแม่ทัพ ถึงขนาดวางอุบายใช้ยาปลุกกำหนัด เพื่อเร่งรัดการแต่งงาน ทว่าท่านแม่ทัพรู้หมดสิ้น ซ้ำยังนำเรื่องนี้มาบังคับ ให้ยกเลิกการเป็นคู่หมาย ด้วยไม่ปรารถนาฮูหยินที่ไร้กาจเช่นนาง แต่นางกลับล้มป่วยเสียก่อน และวันนี้ท่านแม่ทัพก็มาเยี่ยมนางตามคำสั่งของนายท่านกับฮูหยิน และมาบีบให้นางบอกกล่าว ยกเลิกการเป็นคู่หมายนี้เสีย เฟิ่งอิงยังคงยืนนิ่งอยู่ข้างหลังนาง แม้จะแปลกใจ แต่สีหน้าไม่เปลี่ยนแปลง มีเพียงคิ้วหนาที่เลิกขึ้นมองด้านหลังของนาง อย่างพิจารณา และใคร่รู้ว่านางจะทำสิ่งใด ท่านคงมาพบท่านพ่อ นางไม่ได้สนใจปฏิกิริยาของคนรอบตัว ก่อนจะหันไปเรียกบ่าวรับใช้ชายที่ทำงานอยู่บริเวณนั้น นำทางแม่ทัพมูไปพบท่านพ่อ เชิญเจ้าค่ะ ท่านแม่ทัพ นางผายมืออย่างมีจริต ใบหน้าจิ้มลิ้ม ไร้ซึ่งรอยยิ้ม ผิดไปจากทุกคราวที่ได้พบ นางมองตอบอีกฝ่าย อย่างไม่คิดจะหลบ เชอะ คิดว่าจะง้อเหมือนเมื่อก่อนหรือไง ฝันไปเถอะ นี่ชิงหลินคนใหม่ หาใช่ชิงหลินคนเดิมไม่ ร่างสูงยืนกอดอก ด้วยสีหน้าสงบนิ่ง แต่ภายในใจกำลังเดือดปุดๆ ด้วยโทสะ นางไล่ข้าหรือ ช่างขวัญกล้า หน้าตายนัก ดวงตาคมทรงเสน่ห์สีรัติการ ทอประกายวาโรจน์และดุดัน จนชิงหลินต้องเป็นฝ่ายหลบสายตาเสียเอง อ้าว หลานชาย มาตั้งแต่เช้าเช่นนี้มีอันใดหรือ เสียงทักทายอย่างสนิทสนมของประมุขสกุลชิงทำให้สามบุรุษหนึ่งสตรีและหนึ่งบ่าวรับใช้ หันไปมองแทบจะพร้อมกัน ก่อนที่บ่าวชายจะขอตัว เมื่อเห็นว่าตนไร้ประโยชน์แล้ว ลิงเหวินคารวะท่านลุงหยวน ชิงหยวน ชื่นชมกับท่วงท่าที่งามสง่า และความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ถือยศถือตำแหน่งของแม่ทัพหนุ่ม อนาคตไกลแห่งกองทัพแคว้นฉี ซึ่งเป็นบุตรชายคนโตของสหาย มู่หลิงฟู อดีตแม่ทัพใหญ่ที่ฮ่องเต้ ไว้วางพระทัยจนได้รับจวนพระราชทานผู้นี้ยิ่งนัก แต่น่าเสียดาย ที่แม่ทัพหนุ่มไม่ได้มีใจเสน่หาต่อบุตรีของตน ทว่าด้วยความสงสารบุตรีจึงไม่ได้เอ่ยปากยกเลิก ปล่อยให้เวลาล่วงมาจนถึงบัดนี้ ข้ายินยอมกระโดดลงกองเพลิง แห่งรักเจ้าค่ะท่านพ่อ เพราะถ้อยคำหนักแน่นและดื้อรั้นของนางนั้นอย่างไร ทำให้เขาไม่กล้าเอ่ยปากเตือน ต้องมานั่งปวดใจในทุกคราว ยามที่นึกถึง ด้วยนางเป็นบุตรีที่ตนรัก และถนอมดั่งแก้วตาดวงใจ ตามสบายเถิดหลานชาย ไปคุยกันข้างในดีหรือไม่ ผู้อาวุโสกล่าวอย่างสนิทสนม ด้วยคุ้นเคยกันมานาน และรู้ดีว่าแม่ทัพหนุ่มผู้นี้ไม่ใช่บุรุษ เจ้ายศเจ้าอย่างโดยมีบุตรี ยืนทำหน้างองำอยู่ข้างๆ เดี๋ยวเจ้าค่ะท่านพ่อ น้ำเสียงใสกังวานทำให้บุรุษทั้งสี่ที่กำลังจะก้าวเท้าชะงักกึก หันมามองราวกับนัดหมายกัน แล้วก็เป็นชิงหยวนที่เอ่ยขึ้น มีอันใดหรือ ลินเอ๋อท่านพ่อมีแขก เช่นนั้นวันนี้ลูกไปกับเฟิ่งอิงได้หรือไม่เจ้าคะ พูดจบก็รู้สึกอึดอัดใจกับสายตาบุรุษทั้งสี่ โดยเฉพาะสายตาคมกริบ คู่นั้นที่มองราวกับจะอ่านความคิดของนางได้อย่างทะลุปรุโปร่ง เป็นอีกคราวที่แม่ทัพหนุ่มต้องพยายามอดกลั้นโทสะซึ่งนางเป็นผู้สร้างอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีทีท่าว่าจะหยุด นับแต่จับมือถือแขนบุรุษอื่น ประชดประชันด้วยถ้อยคำเหินห่าง เอ่ยไล่ด้วยไม่อยากสนทนากับตน ซ้ำยามนี้ ยังทำกิริยาดังกุลสตรีไร้การอบรม นางช่าง ท่านลุง หากไม่เป็นการรบกวน ข้าขอไปเยี่ยมชมคอกสัตว์อันยิ่งใหญ่ของท่านด้วย ได้หรือไม่ ครานี้ชิงหลินเป็นฝ่ายเม้มปากแน่น พร้อมกับถลึงตาใส่เขา หน้าด้าน เอ่ยปากไล่แล้วยังจะตื้ออีก พอเห็นนางถลึงตาใส่ มู่หลิงเหวินกลับไม่ใส่ใจ ทั้งยังเลิกคิ้ว และปลายตามองอีกฝ่ายอย่างท้าทาย เล่นเอาชิงหลินหมั่นไส้ อยากจะกระโดดข่วนหน้า หล่อเหลานั้นให้เละ <laughs> ฮ่าฮ่าเป็นการรบกวนได้อย่างไร เจ้าคงนำม้ามา ผู้อาวุโสหัวเราะชอบใจก่อนจะถามในท้ายประโยค ทำเป็นไม่เห็นอาการหึ่มหึ่มใส่กันของสองหนุ่มสาว ขอรับ มู่หลิงเหวินหันไปตอบอย่างสุภาพ แต่ท่านพ่อ ลูกคิดว่าท่านแม่ทัพคงจะพูดเอาใจท่านไปอย่างนั้นเอง ความจริงท่านคงมีธุระที่ต้องไปทำใช่หรือไม่ แม่ทัพหนุ่มสบดวงตากลมโตของนาง แล้วให้รู้สึกคันยุบยิบบริเวณอกซ้าย คล้ายมีมดนับพันนับหมื่นไต่อยู่ เขาหรี่ตามองนางอย่างพิจารณา เป็นคราแรก ใบหน้าจิ้มลิ้มเล็ก เพียงฝ่ามือ ริมฝีปากเล็กอวบอิ่ม ชมพูระเรื่อน่าสัมผัส โดยเฉพาะดวงตากลมโตสีน้ำตาลเปลือกไม้ ยามนี้คล้ายพยัคฆ์ตัวน้อย ที่หัดข่มขวัญศัตรู ขณะที่ผิวของนางขาวราวหิมะ ในฤดูเหมัน แต่ไม่ขาวซีดเช่นกาลก่อน รูปร่างบอบบางสมส่วน หน้าทนุถนอม แต่กลับแฝงความเย้ายวนอย่างเป็นธรรมชาติ ยามลมพัด ได้กลิ่นหอมอ่อนๆ ไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นของบุปผาใด ไม่ฉุนจนอยากจะอาเจียน เช่นที่ผ่านมา แม่ทัพหนุ่มสูดดมกลิ่นหอมนั้นเข้าเต็มปอด ใจเต้นแรงจนอดแปลกใจไม่ได้ นี่ข้าเป็นอันใด หลินเอ๋ออย่าเสียมารยาท ชิงหยวนตำหนิบุตรีอย่างไม่จริงจังนัก ขออภัยเจ้าค่ะ นางกล่าวขอโทษบิดาเสียงอ่อย หลินเอ๋อเจ้าน้อยใจใช่หรือไม่ จึงได้เรียกพี่ห่างเหินเช่นนี้ น้ำเสียงคล้ายตัดพ้อฟังรื่นหู สร้างความประหลาดใจ ให้ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ยิ่งนัก แต่ไม่ใช่กับชิงหลิน ตากลมโตมองเขาอย่างหวาดระแวง ด้วยไม่เข้าใจว่าเขาจะมาไม้ไหน เฮ้อเสแสร้งชัดๆ ท่านพ่อ รีบไปกันเถิดเจ้าค่ะ เดี๋ยวจะสาย ชิงหลินสะบัดหน้าเมินคำพูดของเขา เข้าไปกอดแขนออดอ้อนบิดาเสียงอ่อนเสียงหวาน ทั้งยังแอบทำปากเบ้ใส่เขาโดยที่บิดาไม่ทันสังเกต มารดานางเถิด มู่หลิงหวนสบถในใจ พลางขบกรามแน่น ด้วยไม่รู้ว่าจะจัดการกับสตรี จอมยั่วโทสะผู้นี้อย่างไร จึงจะสาสม น่าตายนัก แม่ทัพหนุ่มพยายามข่มโทสะที่พลุ่งพล่าน จวนเจียนจะระเบิดอย่างสุดฤทธิ์ สมน้ำหน้า เป็นอย่างไรล่ะ รู้แล้วหรือยัง เวลาโดนเมิน นั้นเป็นอย่างไร ชิงหลิน ยิ้มพอใจที่สุด สงครามปราสาทครานี้ ดูเหมือนนางจะเป็นฝ่ายชนะ จบตอนที่3ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 523 212 2279 ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ